พามาดูบ้านเอื้ออาทรครับ ร้อยเอ็ด อยู่ใจกลางเมืองเลย ตรงที่รถวิ่งเข้ามานะออกไปประมาณ200 เมตร ถึงเซเว่น เส้นทาง ถนนแจ้งสนิท 215ร้อยเอ็ดสารคาม ตรงเข้ามาเนี่ย จากปากซอยประมาณ200 เมตร ใจกลางเมืองเลย ลักษณะมันจะเป็นบ้านแฝด นี่หลังที่หนึ่งหลังที่สอง ของผมอยู่หลังที่สาม หน้ากว้างประมาณ8 เมตรนะ เนี่ย ผมมีที่ปลูกต้นไม้ได้ด้วย24 ตารางวา ที่สำคัญคือจอดรถได้2 คันครับ ดูเลย จอดรถเก๋งกับรถปิกอัพได้สบายเลย นี่ถอยไปยังไม่ชนกับข้างหลังเท่าไหร่นะห่าง เยอะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมได้นิดหน่อย เนี่ย ตากผ้าอะไรตรงนี้ แดดส่องมาทางนี้พอดี ตอนตก เนี่ยมันสวนผมเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในกว้างมาก เนี่ย ติดทีวีที่ผนังจอใหญ่เลย65 นิ้ว นั่งดู โซฟาสบาย แล้วข้างๆก็ยังวางโต๊ะคอมพิวเตอร์ได้อีก แล้วตรงนี้ก็โซฟานี่ อย่างใหญ่เลย วางได้สบาย ขนาดของผมรกๆไอ้เก็บกว้างๆเนี่ย ดูสิยังมีทีวีอยู่ตรงนี้อีกตรงนั้นก็วางของได้อีกตั้งเยอะ เนี่ย ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างเนี่ย ซักผ้าซักอะไรก็สบายน้ำประปาภูมิภาค ข้างบนก็คือสไตล์บ้านเอื้ออาทรนะฮะไม่ได้ขึ้นไปดู2 ห้องนอนเล็กๆไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แต่วางเตียง5 ฟุตได้ ถ้า3 ฟุตนอนคนเดียวก็สบาย ถ้า5 ฟุตก็จะแคบนิดนึงนี่ห้องครัวต่อเติมเห็นไหม กว้างไว้เนี่ย วางเครื่องซักผ้า ตู้วางอยู่ตรงนี้ก็ได้อีกใบหนึ่ง เนี่ยวางตรงเนี้ย ของวางตรงนู้น เนี่ย ตรงนี้คือต่อเติมเองนะ เนี่ยข้างหลังดูสิยังวางของได้อีกเพียบเลย สมราคาไม่แพงแล้วทำเลอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดอ่ะ เดินออกไปก็เจอเซเว่นแล้ว เนี่ยข้างหลังยังเหลือที่อีกตั้งเยอะเนี่ยกว่ารถจะถอยมาชนถอยมาอีกก็ได้ จอดรถได้2 คัน เอื้ออาทร ร้อยเอ็ด สวัสดีครับ